สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผม ยังอยู่ไหม นิพิฏเปิดบทสนทนาสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ระบายความในใจ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งเคยเป็นสมาชิก ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นิพิฏฐ์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาบอกว่า พระแม่ธรณีจะกลับไปอยู่อินเดียแล้ว เมื่อวานนี้ครับ เมื่อสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์3คนเนี่ยมาหาผม ก็มานั่งคุยกัน ผมบอกว่าคุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศดีกว่านะ เราไม่คุยเรื่องการเมือง ทั้ง3คนก็มีสีหน้าหม่นหมองผมก็พอจะรู้นะครับว่าหม่นหมองเนี่ยเป็นเพราะอะไร พอกินกาแฟเสร็จคนที่หนึ่งท่าทางจะอึดอัดก็พูดขึ้นเบาๆ บอกว่าสงสารพระแม่ธรณีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คนที่สองก็เอามือโอบไหล่เพื่อนเพื่อเป็นการปลอบใจแล้วก็พูดขึ้นว่า ได้ข่าวว่าพระแม่ธรณีท่านไม่ได้อยู่ที่พรรคแล้ว ท่านมาอยู่ที่ท้องสนามหลวงแล้วก็คือมาอยู่ที่ท่อจ่ายน้ำของการประปานั่นแหละครับ คนที่สามเนี่ยก็เลยส่ายหน้าแล้วก็พูดขึ้นอย่างระหยโรยแรงบอกว่า ผมก็ทราบว่าเดือนหน้าพระแม่ธรณีท่านจะกลับไปอยู่อินเดียแล้วเหมือนกัน ทั้งสามคนก็เงยหน้าขึ้นพร้อมๆกันแล้วก็ถามผมว่าพระแม่ธรณีเนี่ยยังอยู่ไหม ผมก็ตอบสั้นๆบอกว่าผมไม่มีความเห็นแล้วครับ ก่อนจากกันเนี่ยนะครับผมมอบหนังสือชุมนุมวรรณคดีทางการเมืองของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ให้หนึ่งเล่ม เขียนเมื่อปี 2511 ผมอ่านแล้วเนี่ยทะลุปลุกโปร่งแสดงถึงความคิดก้าวหน้าของพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยนั้น ผมมีอยู่ 2-3 เล่มนะครับก็เลยมอบให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไปเล่มหนึ่งเอาไปอ่านครับจะได้คลายความคิดถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ